เฮ้ยเราเอาออกไม่ได้หรอ หามามาก่อน มามา มาเข้ามาหน่อย อันนี้มันติด
เดี๋ยวค่อยเอาออก เดี๋ยวเอาออกให้ เดียน่าสไลเดอร์หน่อยค่ะ ขึ้นลงทางเดียวกันซะแล้วคนเรา
น้ำลายย้อย
<laughs> เดียน่าหายไปไหนอยู่นี่ไง ไม่ต้องห่วงนะคะ ตรงนี้เดียน่าเล่นซะจน เขาคุ้นเคยของเขา ว่าเขาจะเล่นแบบนี้ <laughs> เดียน่า เดียน่าขึ้นบันไดข้างหลังดีไหม แล้วก็สไลเดอร์ลงมาโชว์หน่อย <laughs>
เหม็นก้น
เอาเหรอ <laughs> เดียน่าพูแล้วเหรอ พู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 แล้วเหรอลูก เหม็นเหม็น <laughs> ทางลงเป็นทางขึ้น ทางขึ้นเป็นทางลงแล้วค่ะ ตอนนี้ นั่นไง <laughs> หน้าจ๋า หน้าซูเปอร์แมนลงมาดูสิ ที่หน้าทำน่ะ สไลเดอร์เป็นซูเปอร์แมนเลยคนอะไรสนมาก อ่ะมุดอุโมงค์ มุดอุโมงค์ เดียน่าอยู่ไหนเนาะ เดียน่าอยู่ไหนเนาะ เดียน่าอยู่ไหนเนาะ
มันอยู่ในนี้ นั่นออกมาแล้ว ทำอะไร
เดียน่า
พยายามมุดบันไดอ่ะ
เดียน่า เดียน่าจะมุดไปทางนั้น คอยดูว่าเดียน่าจะติดไหม หัวใหญ่ลูก เราหัวใหญ่ลูก ถ้าที่มันแคบเกินไปลูกจ๋า มันแคบไปไม่ได้ เราติดหัว หัวเราใหญ่ สไลเดอร์เลยค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวนะจ๋า เดี๋ยวนะจ๋า ไหนดูก้นหน่อยค่ะ พูพูยังคะ อ๋อ พีพี <laughs> ไปล้างก้นปะ เดี๋ยวนะจ๋า